สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาวาดอะไรให้รับชมกันนะคะ ลองมารับชมกันนะคะ วันนี้ มาวาดรูปใบหน้ากันนะคะ แต่ว่าทำปากจู่แล้วก็ยกนิ้วชี้ขึ้นมานะคะ ตรงปากนะคะ เออจะเป็นอาการของการ พูดออกมานะคะ บอกว่า อย่าส่งเสียงดังเคยเคยโดน เคยโดนดุแบบนี้ไหมคะ <laughs> วันนี้นะคะครูก็เลยจะมาวาดภาพใบหน้านะคะ แบบทำปากจู่แล้วก็มีนิ้วชี้นะคะขึ้นมานะคะ ยกนิ้วชี้ขึ้นมานะคะ เป็นอาการที่บอกว่าอย่าส่งเสียงดัง นะคะ อย่าส่งเสียงดัง หรือว่า อย่าเอ็ดไปนะคะ ครูก็จะมาวาดภาพใบหน้าให้ชมกันนะคะ วันนี้ใช้ดินสอกด สี่ บี นะคะ คลิปที่แล้วเราวาด แสดงอารมณ์ความรู้สึก ใบหน้าไปนะคะ ก็คือ เอ่อ ยิ้มกว้างนะคะ ยิ้มกว้าง เห็นฟัน สามสิบสอง ซี่กันเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาทำปากจูนะคะ แล้วก็ยกนิ้วชี้ขึ้นมานะคะ เป็นอาการที่ การแสดง บอกว่า อย่าส่งเสียงดังใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เราจะโดนคุณครูดุหรือว่าอะไรตอนคุณแม่ดุหรือว่า <laughs> มันเกี่ยวกันไหมคะ ก็คือส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ที่เราเห็นลักษณะ การทำมือคือทำปากจูแล้วก็ เอานิ้วชี้มานะคะ แตะที่ปากนะคะ ก็เป็นอาการที่แสดงบอกว่าอย่าส่งเสียงดังนะคะ ส่วนใหญ่เราจะ เจอลักษณะนี้นะคะ ใครมี ความหมายที่แปลกแตกต่างไปนะคะ ก็ลองมาคอมเมนต์บอกครูปูกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ เราเริ่มกันที่ดวงตาก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปใส่ อากัปกิริยาของ ใบหน้านะคะ ที่เราจะมาวาดกันในวันนี้นะคะ ก็จะแสดงใบหน้าของคนเราเนี่ย แสดงอารมณ์ความรู้สึกได้หลากหลายนะคะ รูปแบบนะคะ ครูปูก็สอนวิธีการวาดใบหน้าตรง ใบหน้าเอียง ใบหน้าแหงน ใบหน้า ก้มนะคะ ก้มมองนะคะ ก็ครูปูได้ทำคลิปไปหลากหลายรูปแบบแล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อยากจะลองฝึกวาดใบหน้าแบบต่างๆดูนะคะ ก็ลองกลับไปย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปแรกๆนะคะ คลิปก่อนๆนะคะ ที่ครูปูได้ทำไว้นะคะ นี้เดี๋ยวเรามาวาดดวงตากันก่อนนะคะ ดวงตานะคะ เราก็มาใส่ขนตากันนะคะ ใส่ขนตากันนะคะ ขออภัยนะคะ มีเสียงรบกวนเข้ามานะคะ อ่า เราก็มาใส่ดวงตา เดี๋ยวต้องลองกระดาษหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ ครูก็มาทำคลิปนะคะ สอนวาดรูปนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ มาแบ่งปันความรู้นะคะ ด้านศิลปะให้กับทุกคนนะคะ ความที่เราเป็นคนที่ชอบวาดรูปใช่ไหมคะ ดังนั้นการวาดรูปก็จะเป็นเรื่องที่แบบ เอ่อ สนุกนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิด้วยนะคะ สำหรับการที่เราได้วาดรูปนะคะ ทำให้จิตเรานิ่งนะคะ จิตเรานิ่ง เพราะว่าถ้าจิตไม่นิ่งเส้นก็จะเฉไปโน่นนี่นั่นนะ <laughs> ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ครูปู ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้จริงๆนะคะ ดังนั้นเวลาเราวาดรูปเราก็ต้องมีสมาธินะคะ โฟกัสจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำนะคะ ครูปูก็จะมาระบายช่วงคิ้วกันนะคะ คิ้ว ต่อไปเราก็ลงช่วงคิ้วกันนะคะ นี่นะคะ ใช้ paper stump นะคะ ช่วยเกลี่ยแสงเงานะคะ เบาๆนะคะ ลงช่วงเบ้าตานะคะ ช่วงเบ้าตานะคะ เราลงขาวเทาดำใช่ไหมคะ แสงเงาขาวเทาดำ ดังนั้นเราก็มาใส่แสงเงานะคะ ช่วงน้ำหนักเทา น้ำหนักขาว น้ำหนักดำนะคะ เน้นให้ชัดเจนนะคะ เพื่อให้ดวงตาดูมีชีวิตชีวา แล้วก็คมชัดขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ครูก็ลงช่วงหางตานะคะ ต่อไปเราก็มาช่วงสันจมูกนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ วิธีการวาดนะคะ ต้องขออภัยนะคะ มีรถผ่านมานะคะ อืม เราวาดได้ดวงตาข้างหนึ่งแล้วนะคะ นี้ก็เน้นนะคะ เน้นช่วงดวงตานะคะ ให้ดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแสดงอารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ เราจะ อืม วาดช่วงคิ้วนะคะ ช่วงคิ้ว เออ ครูปูก็มีเรื่องมาเล่าเป็นกำลังใจนะคะ บางทีเวลาเราทำอะไรนะคะ ที่แบบยังไม่สำเร็จสักที เราก็รู้สึกท้อใช่ไหมคะ เรารู้สึกท้อ ครูปูมักจะมีแรงบันดาลใจแล้ว มีเรื่องที่ เอ่อ สร้างกำลังใจให้กับเราก็คือเรื่องคนขุดทองนะคะ ใครที่กำลังท้อ ใครกำลังอยากถอดใจนะคะ คือไม่อยากทำต่ออะไรแบบนี้นะคะ ครูจะนึกถึงเรื่องคนขุดทองนะคะ ไปอ่านเจอนะคะ เหมือนเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะคะ ก็มีเหมืองทองใช่ไหมคะ เขาขุดหาทองกันใช่ไหมคะ มีผู้ชายคนหนึ่งก็ขุดขุดยังไม่เจอทองสักสักทีเลยนะคะ สักทีเลยนะคะ ก็รู้สึกท้อถอยแล้วนะคะ แต่หารู้ไหมว่าถ้าขุดลงไปอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะเจอทองแล้วนะคะ ถ้าเขาท้อไปก่อนนะคะ แล้วเขาเลิกขุดนะคะ เขาก็จะไม่ได้เจอนะคะ ทองนะคะ ดังนั้นนะคะ พอเรารู้สึกท้อถอยนะคะ ให้กำลังใจตัวเองบอกตัวเองว่าอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ให้กำลังใจกับตัวเองว่า เออ ลอง ลองทำไปอีกนิดนึง ลองขุดไปอีกนิดนึง เดี๋ยวก็จะถึงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ครูปุ๊กก็จะมาแบ่งปันนะคะ เอ่อ เรื่องที่ช่วยให้เรามีกำลังใจนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจไปก่อนนะคะ เวลาเราทำอะไรแล้วยังไม่ได้สำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้นะคะ ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ทำต่อไปนะคะ เพราะว่าอีกนิดเดียวนะคะ คำว่าอีกนิดเดียว เราไม่รู้หรอกว่าเราทำไปอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะทำมาอย่างยาวนานไม่สำเร็จสักที เราอาจจะรู้สึกท้อ ท้อแท้ใช่ไหม ที่เขาจะพูดท้อแท้อะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกอยากถอดใจ รู้สึกอยากโลก เอ่อ ขออภัยค่ะ เลิกล้มกลางคันอะไรแบบนี้นะคะ ครูปูก็แบบมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนทำต่อไปนะคะ เราอาจจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเราก็ไม่รู้ได้นะคะ ก็บอกแล้วว่าถ้าคนขุดทองนั้นนะคะ ไม่ถอดใจเลิกล้มไปนะคะ อีกนิดนึงก็จะเจอทองนะคะ เจอทองแล้วนะคะ ครูก็มาแบ่งปันนะคะ ความ เอ่อ ความเรื่องราวนะคะ ไม่ใช่ความ เรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจกำลังใจนะคะ ถ้าเราทำอะไรอยู่นะคะ รู้สึกท้อถอยแล้วนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ทำต่อไปนะคะ ยิ่งถ้าเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบนะคะ เราก็จะทำไปได้เรื่อยๆ เราไม่รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่รัก ทำสิ่งที่ชอบใช่ไหมคะ เราก็จะทำได้ไม่รู้จักเบื่อนะคะ มันอาจจะมีเบื่อบ้างนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราก็กลับมามีไฟทำมันใหม่ได้นะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ ครูปูเชื่ออย่างนั้นนะคะ ดังนั้นครูปูก็เป็นกำลังใจนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเรา เราทำแล้ว อืม ยังไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งถอดใจค่ะ ทำต่อไปนะคะ อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอแล้ว อีกนิดนึงก็จะถึงเส้นชัยแล้วอะไรก็ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ก็มาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ นี่ครูปูก็ลงช่วงดวงตานะคะ ดวงตา วาดดวงตานะคะ ต่อไปเรามาวาดผมนะคะ